ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการหรือแนวทางการออกแบบการเรียนรู้ตามแนวคิด TPACK ค่ะ ซึ่งก็ได้แบ่งออกเป็นขั้นตอนต่างๆนะคะ โดยที่ขั้นตอนแรกก็คือการวิเคราะห์เนื้อหานั่นเองค่ะ ในส่วนของการวิเคราะห์เนื้อหานะคะ ผู้สอนจำเป็นต้องมีการศึกษาหรือดูอ่านทบทวนเกี่ยวกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวชี้วัดได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยอาจจะเริ่มที่การสำรวจตัวโครงสร้างเนื้อหารายวิชาก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะค่อยระบุมโนทัศน์ที่สำคัญหรือว่าทักษะของผู้เรียนที่ต้องการพัฒนาในรายวิชานั้นๆค่ะ การวิเคราะห์เนื้อหาที่ดีนะคะทุกคน เราจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความเชื่อมโยงระหว่างความรู้ที่มีอยู่กับบริบทชีวิตประจำวันชีวิตจริงนะคะ เพื่อที่จะสามารถพิจารณาถึงความยากง่ายให้มีความเหมาะสมกับระดับของผู้เรียนค่ะ เราเนี่ยจำเป็นต้องทำความเข้าใจก่อนว่ารูปแบบของเนื้อหาเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็ได้แบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะคะ 1 เลย ข้อเท็จจริงและความรู้ธรรมดาค่ะ ข้อเท็จจริงและความรู้ธรรมดาเนี่ยก็คือเนื้อหาที่ใช้สอนนะคะ ผู้เรียนมักจะประกอบไปด้วยความรู้แบบข้อเท็จจริงอยู่เสมอค่ะ จริงๆก็ แทบจะทุกสาระวิชาเลยนะคะ ที่เป็นเนื้อหาประเภทข้อเท็จจริงหรือว่าความรู้ธรรมดาค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะนับรวมไปถึงข้อมูลที่ผู้เรียนไม่เคยรู้หรือไม่เข้าใจ ซึ่งถ้าหากเราได้ทำการพิจารณาเนื้อหาสาระที่เขาได้มีการระบุไว้ในหลักสูตรนะคะ เราก็จะพบว่าทุกสาขาวิชาเนี่ยล้วนประกอบไปด้วยข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่เป็นความรู้ต่างๆค่ะ เช่น วิชาวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของ ส่วนประกอบของพืช หรือวิชาภาษาไทยชนิดของคำ แล้วก็วิชาสังคมศึกษาเรื่องวันสำคัญทางศาสนาเป็นต้นนะคะทุกคน ต่อไปเราไปดู ประเภทที่2เลยนะคะ รูปแบบเนื้อหาประเภทที่2คือเนื้อหาประเภทความคิดรวบยอดและหลักการค่ะ ซึ่งเป็นประเภทเนื้อหาที่มีความยากและซับซ้อนมากกว่าประเภทแรกขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งนะคะทุกคน โดยที่ถ้าเกิดผู้สอนเนี่ยต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความคิดรวบยอด หรือมีความเข้าใจในหลักการใดๆก็ตามนะคะ ผู้สอนเนี่ยจำเป็นต้องให้ข้อมูลในหลายๆด้านค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเข้าใจกับเรื่องนั้นๆได้นะคะ ผู้สอนก็อาจจะมีการยกตัวอย่าง ที่มีความหลากหลายเพื่อให้ผู้เรียนเห็นภาพและสามารถสร้างความเข้าใจได้ด้วยตนเองค่ะ อันนี้ก็เฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ เป็นเรื่องสมการ หรือวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องของหลักการของแรงและพลังงานค่ะ ต่อมานะคะทุกคนเป็นประเภทที่ 3 ค่ะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาและการคิดสร้างสรรค์นะคะ เนื้อหาประเภทนี้เนี่ยเป็น เนื้อหาที่เน้นไปที่เรื่องของกระบวนการคิดนะคะ เพราะว่าเนื้อหาดังกล่าวเนี่ยจะช่วยฝึกให้ผู้เรียนเนี่ย เกิดความสามารถ ของสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่ากระบวนการคิดเนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยผู้เรียนสามารถนำไปต่อยอดในการดำรงชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เราก็จะต้องเผชิญปัญหาหรือว่าหาวิธีการคิดแก้ไขปัญหาต่างๆ เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งวิชาที่ มีลักษณะเนื้อหาแบบนี้ก็ทุกคนรู้ดีเลย วิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆ หรือวิชาศิลปะการออกแบบโปสเตอร์เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะ ประเภทที่ 4 นะคะ เนื้อหาประเภทที่ 4 ในเรื่องของเจตคติและค่านิยมค่ะ ซึ่ง เนื้อหานี้เนี่ยเราจะเน้นไปที่ ความสำคัญของ การปลูกฝังเจตคติแล้วก็ค่านิยมที่ดีให้กับผู้เรียนนะคะ โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าในบางหลักสูตรนะคะ จะไม่ได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจน แต่ว่าเขาก็ยังคงมีเป้าหมายที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมค่ะ เช่น วิชาสังคมศึกษาเรื่องความเท่าเทียมในสังคม หรือวิชาสุขศึกษา การดูแลสุขอนามัยในตนเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นเนื้อหาประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ 5 ค่ะ ในเรื่องของความสามารถและทักษะทางกายนะคะ ซึ่งเนื้อหาวิชาประเภทนี้เนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของการใช้กายภาพหรือกล้ามเนื้อในการทำการต่างๆค่ะ ซึ่งสำคัญมากเลยค่ะทุกคนก่อนที่ทักษะทางกายเนี่ยจะสามารถพัฒนาหรือเกิดขึ้นได้นะคะ ผู้สอนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสอนให้ผู้เรียนได้รับรู้ทางด้านสติปัญญาด้วยค่ะ เพราะว่าเนื้อหาในแต่ละวิชาเนี่ยจะต้องมีการกำหนดสาระที่เป็นความรู้พื้นฐานใช่ไหมคะ ซึ่งจะช่วยผู้เรียนเนี่ยทำความเข้าใจในส่วนที่เป็นข้อมูลเกิดความคิดรวบยอดแล้วก็จะต้องเกิด ความเข้าใจอย่างมากพอ ทีนี้ผู้สอนจึงค่อยสามารถเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยได้ลองทำการฝึกปฏิบัติค่ะ เช่น วิชาพละศึกษา ก็การเล่นหรือฝึกฝนกีฬาต่างๆ ตรงนี้เนี่ยผู้เรียนจำเป็นที่จะต้องเข้าใจทฤษฎีหรือว่าแนวทางกติกาการเล่นกีฬาต่างๆ ก่อนที่จะไปปฏิบัติจริง หรือวิชาการงานอาชีพนะคะ ที่ผู้เรียนเนี่ยจะต้องเข้าใจวิธีการหรือว่าแนวทางการเย็บผ้าก่อนที่จะไปฝึกปฏิบัติจริงค่ะ ต่อมานะคะ การเลือกวิธีสอนเนี่ยวิธีการสอนนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าในการออกแบบการสอนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากการที่ผู้สอนนะคะ มีการ คำนึงหรือทำความเข้าใจในตัวผู้เรียนอย่างลึกซึ้งก่อนค่ะ โดยอาจจะ ศึกษาพื้นฐานความรู้ความสนใจหรือว่ารูปแบบการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ โดยที่การออกแบบการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยผู้สอนจะต้องมีการ คิดถึงหรือว่าคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล รวมถึงการเลือกรูปแบบการสอนอันหลากหลายค่ะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลย เช่น การสอนแบบสืบเสาะการเรียนรู้แบบร่วมมือ หรือการสอนเชิงวิเคราะห์กิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งการเรียนรู้เนี่ยก็ควรมีการออกแบบให้ส่งเสริมการคิดขั้นสูง แล้วก็มีการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนค่ะ ซึ่ง การจัดการเรียนรู้ที่สามารถกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนนะคะ ก็จะต้องเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญหรือ student center learning นะคะ ก็ student center learning หรือว่าการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ย ก็เป็นแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับผู้เรียนในฐานะของศูนย์กลางของการเรียนรู้ค่ะ ว่าเขาเนี่ยมีความเชื่อนะคะ ว่าผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน บุคคลแต่ละคนนะคะ มีความหลากหลายแล้วก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้น ก็จะมีความสามารถหรือว่าความสนใจ ความต้องการในสิ่งต่างๆ ที่หลากหลายค่ะ ผู้สอนเนี่ยก็เลยจำเป็นอย่างมากที่จะต้องจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องแล้วก็รองรับความแตกต่าง ความหลากหลายของผู้เรียน แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยที่วิธีดังกล่าวนะคะ การจัดการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยโหยมีหลากหลายวิธีมากเลยค่ะทุกคน แต่ในที่นี้เนี่ยเราก็ได้ยกตัวอย่างมา 7 รูปแบบนะคะ เช่น การเรียนรู้แบบร่วมมือร่วมใจ การสอนแบบโครงสร้างความรู้ การสอนแบบศูนย์การเรียน การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ การสอนแบบโครงงาน การสอนโดยใช้กิจกรรมในแหล่งชุมชน แล้วก็การสอนแบบพัฒนาความสามารถเฉพาะนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับรายละเอียดของการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ความเหมาะสมกับเนื้อหาแต่ละประเภทในลำดับต่อไปค่ะ ในชั้นเรียนของเราวันนี้นะคะทุกคน เราก็จะยกตัวอย่างการจัดการเรียนรู้มา 3 แบบนะคะ ซึ่งแบบที่ 1 ก็คือ การเรียนรู้แบบร่วมมือร่วมใจหรือ cooperative learning ค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดของ Spencer Kagan นะคะ เขาก็ได้มีการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ที่ นำมาใช้สอนในวิชาต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย วิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะ รูปแบบการเรียนรู้แบบนี้เนี่ย จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มย่อยค่ะ โดยที่เรามีการกำหนดเป้าหมายนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้อย่างลึกซึ้งค่ะ ซึ่งจุดเด่นของแนวคิดนี้ก็คือการทำงานเป็นทีม การเกิดความรับผิดชอบร่วมกัน พัฒนาทักษะทางสังคม แล้วก็เน้นการเรียนรู้แบบมีปฏิสัมพันธ์ต่อเนื่องค่ะ โดยที่การเรียนรู้แบบร่วมมือร่วมใจนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบสำคัญถึง 6 ประการเลย ได้แก่ 1 ค่ะ การจัดกลุ่มนะคะ ผู้สอนจะต้องมีการจัดผู้เรียนในการทำกิจกรรมเข้าด้วยกันค่ะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนรู้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะคลับจากระดับผลสัมฤทธิ์เพศหรือว่าจับกลุ่มเด็กๆที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันค่ะ 2. ความมุ่งมั่นนะคะ ผู้สอนเนี่ยจะต้องมีการสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เช่น อาจจะให้เล่นเกมหรือสัมภาษณ์นะคะ ต่อมาการจัดการค่ะ ผู้สอนจะต้องมีการจัดพื้นที่แบ่งงานแล้วก็ควบคุมความเรียบร้อย เพื่อให้สามารถทำกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การจัดการของครูนะคะ ผู้สอนเนี่ยต้องมีการจัดการภายในกลุ่ม เพื่อให้การทำกิจกรรมเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ อาจจะแบ่งงานหรือสร้างข้อตกลงภายในกลุ่มก็ได้นะคะ ต่อมาองค์ประกอบที่ 4 นะคะ ทักษะทางสังคมค่ะ ซึ่งทักษะทางสังคมเนี่ยก็จะช่วยผู้เรียนเนี่ยส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ย พัฒนาทักษะในการทำงานทำกิจกรรมร่วมกันให้เกิดการช่วยเหลือแล้วก็มีการรับฟังผู้อื่นนะคะ รับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายหรืออาจจะแตกต่างกันค่ะ ต่อมาค่ะ หลัก PIES นะคะ แล้วก็เขาก็จะมียิบย่อยออกมา 4 องค์ประกอบเล็กๆนะคะ เป็นหลักการพื้นฐานของการเรียนรู้แบบร่วมมือร่วมใจเลย ก็จะมีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รับผิดชอบร่วมกัน มีความเสมอภาคและมีการปฏิสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องค่ะ องค์ประกอบที่ 6 นะคะ เป็นรูปแบบกิจกรรมค่ะ การจัดการเรียนรู้แบบนี้นะคะ ก็จะเน้นการใช้กิจกรรมแบบหมู่คู่เดี่ยวหรือ team pair solo นะคะ โดยจะเริ่มจากการทำงานเป็นกลุ่มก่อน หลังจากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นคู่ คู่ก็คือ pair นะคะ เมื่อได้รูปแบบในการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะสามารถแก้ปัญหาในรูปแบบเดียวกัน อาจจะแก้ด้วยตนเองได้ก็คือโซโล่นั่นเอง เป็นงานเดี่ยวงานกลุ่มงานคู่งานเดี่ยวนั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างกิจกรรมนะคะ ก็เช่นผู้สอนเนี่ยใช้บัตรคำสั่งโดยแบ่งนักเรียนออกเป็น 4 คนต่อกลุ่ม ให้แต่ละคนเนี่ยได้เรียนรู้คำศัพท์เฉพาะ แล้วก็ผลัดกันอธิบายให้เพื่อนฟังนะคะ ก่อนที่จะทำงานร่วมกันเพื่อสรุปหรือเขียนเรื่องค่ะ โดยที่ ครูเนี่ยก็ได้ทำการแบ่งประเภทเนื้อหาแล้วก็จำแนกนะคะว่าวิธีการนี้เนี่ยเหมาะสมกับรูปแบบเนื้อหาประเภทไหนนะคะ ซึ่งผลปรากฏว่าก็แทบทุกเนื้อหาแทบทุกประเภทเนื้อหาเลยนะคะที่เหมาะสมกับแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบนี้นะคะ แต่จะมีเพียงความสามารถและทักษะทางกายค่ะที่มีความเหมาะสมเพียงบางกรณีนะคะ เช่นตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นกรณีแบบนี้ผู้สอนก็จะต้องพิจารณาเป็นจุดๆไปนะคะ ค่ะและสำหรับ ในตอนต่อไปทุกคนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนที่เหลือแล้วก็รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหลืออีก2ตัวอย่างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ